นะครับก็สวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมปัญหาที่เกิดขึ้นกับรถ Honda SCOOPY I นะรถคันนี้นะครับก็เป็นรถของนักศึกษาที่เรียนรอบวันอาทิตย์หลักสูตรระยะสั้น 48 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งจากการที่นักศึกษาเนี่ยนะครับเขารื้อระบบส่งกำลังงานด้วยสายพานนะครับหรือถ้าเรียกทั่วๆไปคือรื้อชุดข้างออกมาเนี่ย ก็อย่างที่ครูทำคลิปไปก่อนหน้านี้คือเม็ดเนี่ยมีมาครบ 6 เม็ด แต่ว่าแต่ละเม็ดเนี่ยสภาพก็คือยับเยินนะครับ แล้วก็ทางเจ้าของเนี่ยก็ได้ซื้อเม็ดมาใหม่แล้วแต่ว่ามันเป็นเม็ดแต่ง ส่วนอันนี้ก็คือสภาพสายพานนะครับนะเขาไม่ได้ใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์นะครับ นะแมงมันก็เลยกินฟันสายพานล่องสายพานแหว่งไป นะแล้วครูก็ ไปดูของคันอื่นที่เขาฝึกถอดประกอบดูแลรถตัวเองอยู่นะครับ หลังจากนั้นทางนักศึกษาก็ประกอบฝาครอบห้องสายพานเสร็จเข้าไปเรียบร้อยนะครับครูก็ดีใจนะครับเดี๋ยววันนี้4 โมงเราจะได้วิ่งออกกำลังกายสักทีหนึ่ง ก็นักศึกษาก็ติดเครื่องเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันครับวางเจ้าของติดเครื่องหน่อย รุ่นนี้ไม่มีมอเตอร์สตาร์ทนะครับ อ้าวติดเครื่อง ท่านได้ยินเสียงชัดเจนนะครับเอาดับเครื่อง ติดเครื่องใหม่อีกทีหนึ่งครับ ท่านผู้ชมได้ยินเสียงชัดเจนนะครับเอาดับเครื่อง ดับเครื่องดับเครื่อง ทีนี้พอมันติดเครื่องปุ๊บ นะก็ มาเลยครับสงสัยก้านพังอะไรโน่นไอ้นี่เสียก็ว่ากันไปนะครับ ครูก็ถามก่อนว่า ประกอบถูกไหมนะครับเจ้าของก็บอกว่าประกอบถูกนะครับแล้วก่อนขับมาเปลี่ยนมาแกะมันดังไหมเจ้าของก็ยังดีนะก็ยังพูดความจริงว่ามันดังอยู่ครับครู นะ มีอะไรต้องพูดกันตามความเป็นจริงนะครับมันดังครับครูพอเขาบอกว่ามันดังครับครูครูก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ เดี๋ยวเปิดฝาครอบห้องสายพานออกมาใหม่แล้วเดี๋ยวครูขอถอดอะไหล่แล้วเช็คด้วยตัวของครูเองนะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวช่วงนี้ครูขออนุญาตหยุดวิดีโอชั่วครู่แล้วเดี๋ยวครูจะเปิดฝั่งฝาครอบห้องสายพานออกมาให้ท่านดูว่าอะไรมันเสียยังไงนะครับ ไม่ต้องหยุดดีกว่านะเดี๋ยวครูถ่ายต่อเลยก็แล้วกันเพราะว่าให้ยึดน็อตไว้แค่ตัวเดียว แต่เมื่อกี้ทีแรกเนี่ยคือเขาใส่ครบทุกตัวหมดแล้วนะ ก็ถอดน็อตยึด ฝาครอบห้องสายพานออก เอาฝาครอบออก นะครับ พอฝาครอบออกมาเสร็จปุ๊บนะครับ สายพานอะไรก็ถูกต้องอะไรก็ครบแต่ทำไมมันดัง เปิดวาล์วลมให้ครูหน่อยครับ
ขอยืมบล็อก22หน่อยครับ
เราจะถอดน็อตยึดผู้เล่หน้าผู้เล่หลังก่อนก็ได้นะครับนะครูขอถอดตัวหลังไปก่อนกันละกัน ครูก็ถอดนะครับมันจะมีแหวนรองนะครับ ส่วนน็อตตัวนี้คือเบอร์19ตัวชามคลัส แล้วก็ตัวผู้เล่หลังหรือชุดคลัตช์แล้วแต่เราจะเรียกคันนี้คลัตช์ก็ถือว่าค่อนข้างจะบางอยู่นะแต่ไม่ใช่ปัญหาเรื่องเสียง ทางด้านหน้าเป็นน็อตยึดเบอร์22เสร็จแล้ว มีแหวนรอง เสร็จแล้วจะเป็นเฟืองสตาร์ทเท้า นะแล้วครูก็เอาตัวชามใบพัดหรือผู้เล่หน้าตัวนอกออก นะ สายพานที่ลูกศิษย์เขาซื้อมานะครับก็ตรงตามรหัสนะครับ นะรหัส K44 นะสายพานใหม่เอี่ยมเลยนะครับ ทีนี้พอเราถอดชามใบพัดออกไอตัวเนี้ยดันมีแหวนรองหน้าชามคล้ายๆกับรถยามาฮ่าออโต้รุ่นแรกๆนะครับแต่ว่าแหวนจะตัวใหญ่ ครูก็เอาตัว ชุด ผู้เล่หน้าตัวเนาะผู้เล่หน้าตัวใน นะครับ พอครูมาถอดออกมาเสร็จปุ๊บเรามาดูนะครับอันนี้ครูไม่ได้ว่าลูกศิษย์นะ บางคนเนี่ยเรียนรู้จากห้องเรียนเสร็จแล้วแอบไปทำเองที่บ้าน พอไปทำเองที่บ้านแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จมันจะมีข้อสงสัยว่าไม่เห็นเหมือนที่ครูสอนเลยไม่เห็นมันเงียบอย่างที่ครูบอกเลย ดูนะครับอันแรก ท่านดูบูทนะครับกับชาม ท่านดูบูชกับชามเห็นไหมครับ ตัวบูชกับตัวชามนี่มันหลวมจนไม่รู้จะหลวมยังไงเลยเห็นไหม สองอันนี้ท่านอาจจะมองไม่เห็นในบูธเนี่ยอันนี้ครูไม่แน่ใจว่าในบูธเนี่ยเขาทำมาเป็นอย่างนี้หรือว่ามันเป็นรอย มันจะเป็นรอยเส้นๆอยู่แค่ตรงส่วนหัวตรงนี้ เห็นไหมถ้าดูจากเห็นนะ รอยนี้คือครูไม่แน่ใจนะครับรอยเกิดจากการเสียดสีหรือรอยทำมานี่ไม่แน่ใจขอผ่าน เสร็จเรียบร้อยคือครูมาดูเม็ด อันนี้ครูไม่ได้มีปัญหากับบริษัทผู้ผลิตเม็ดเขานะครับไม่ได้มีนะครูก็มาดูว่าลูกศิษย์ใส่ถูกไหมเขาก็ใส่ถูก เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นเม็ดแต่งมันจะไม่มีด้านพลาสติกมาลอง มันก็ต้องใส่ตามสภาพอย่างนี้ ครูก็ลองมาขยับเม็ดดูก็จะเห็นว่ามันหลวมๆคอนๆอยู่หน่อยนึงแต่เสียงเนี่ยมันไม่ใช่เสียงดังจากเม็ด นะครับครูก็ดูต่อไปเอาเม็ดออก
ดีไหม ให้ถามว่าดีไหมสักครู่
ตอนนี้เหลือแต่ชามนะชามเม็ด บูทกับชามนี่ที่ครูบอกไปนี่ท่านดูนะครับ ไม่เหลือแล้วนะ เสร็จเรียบร้อยอันนี้ลูกศิษย์เขาบอกครูตั้งแต่ที่แรกเขาบอกว่าไอ้ตัวเลื่อนเนี่ยตัวเสียบกิ๊บไม้หนีบเนี่ยนะครับมันแตก พอครูมาตรวจสอบดูอีกทีท่านดูนะครับนี่เห็นไหมฮะมันแตก สองตัวเนี่ยมันแตกจนขาเนี่ยมันแหว่งหายไปละ ส่วนอีกชิ้นหนึ่ง มันกำลังจะหลุดอยู่แล้วนะครับ เนี่ย มันกำลังจะแตกหายไปอีกขาหนึ่ง พอเวลาไอ้ตัวเลื่อนเนี่ยขามันแตกสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรนะครับ ไอ้ฝาขัดชามตัวเนี้ยมันไม่มีพลาสติกตัวเลื่อนรอง มันก็เข้ามาสะบัดกับสามเสาตรงเนี้ย เนี่ยนะเนี่ยมันก็สะบัดอย่างเงี้ย พอมันสะบัดมากๆเข้าอันนี้ท่านอาจจะเห็นไม่ชัดนะอยู่นี่ท่านเห็นไหมครับนี่ คนถ่ายเห็นไหมเห็นฮะ เนี่ยไอเสาเนี่ยนะมันเจอไอตัวฝาขัดชามหรือหลังเต่าเนี่ยกินเข้าไปจนแหว่งเลยเห็นป่ะครับ มันก็ทำไมครับดิ้นแล้วมันก็ยิ่งดัง แล้วประกอบกับว่าไอ้เปลือกเม็ดเนี่ยมันแตก สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือไอ้ร่องหรือชามใส่เม็ดเนี่ยอันเนี้ย เนี่ย ร่องเนี้ยเละแล้วครับหนึ่ง เนี่ยร่องเนี้ยไปแล้วนะครับหนึ่งพอครูมาดูคู่ที่สอง ช่องนี้ นี่ด้านหน้า ไปดูคู่ที่สาม คู่ที่3นี่ยังพอดูดีหน่อย3คู่ พังไปแล้ว2คู่ เพราะฉะนั้นปัญหารถคันนี้นะครับที่มันดังคือเกิดจากชุดหน้านี่ทั้งหมดเลยนะครับชุดหน้าเนี่ยที่มีดีนะตอนนี้หลังจากเปลี่ยนคือมีแค่เม็ด กับมีแค่ฝาขัดชามหรือหลังเต่าที่ดีนอกนั้นคือเสียหายหมดเลย อย่าเพิ่งเชื่อครูเดี๋ยวครูสตพนะครับซึ่งต้องพิสูจน์ ครูก็ใส่ตัวฝาขัดชามหรือหลังเต่ากับ เอาบูทมาใส่ คือตัวบูทกับตัวเพลาเข้าเหวี่ยงเนี่ยมันแน่นนะครับ แต่ตัวบูทกับตัวชามนี่มันทำไมครับเนี่ย มันสึกมันหลวม ใส่บูท หลังจากนั้น น็อตรูดครับ หลังจากนั้นครูใส่แหวนรองหน้าชาม ใส่ตัวชามใบพัด ใส่ตัวเฟืองสตาร์ทเท้า ใส่แหวนรอง ใส่น็อตยึดเบอร์ 22 แล้วเดี๋ยวครูขออนุญาตใช้บล็อกลมยิงไว้พอประมาณ เปิดลมให้ครูหน่อยครับ
พี่ปุ้ยลมครับ อะไรครับ
ครูยิงไว้แค่เบาๆนะครับพอประมาณนะครับ ลมเปิดได้เลยก็ได้ เดี๋ยวครูให้เจ้าของรถไปติดเครื่องใหม่ที่ตอนติดท่านระวังอันนี้นะเกิดมันไปพันโดนนะท่าน เคลียร์พื้นที่ก่อน ติดเครื่องใหม่ เป็นไงครับ จากเสียงที่มันดังคลัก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 นะแล้วทีแรกลูกศิษย์บอกว่า ก้านสูบหรือว่าข้อเหวี่ยงพัง ไม่ใช่เลยนะครับ ไม่ใช่ดับเครื่อง เพราะฉะนั้นครูก็ถามลูกศิษย์ว่า สมมุติว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้มาเรียนคุณไม่มีความรู้อะไรเลย แล้วเกิดรถของคุณขับไปเนี่ยแล้วมันมีเสียงดังอย่างเมื่อตะกี้นี้ แล้วเกิดคุณไปเข้าร้านซึ่งครูก็ไม่ได้มีปัญหากับร้านหรือช่างนะครับช่างดีๆเขามีเยอะแยะ เกิดคุณไปเจอช่างที่มันไม่ดีขึ้นมา แล้วช่างก็บอกว่าอ๋อรถของพี่เนี่ยที่มีเสียงดังอย่างเงี้ยคือเกิดจากก้านสูบพังข้อเหวี่ยงพังพี่ต้องผ่าเครื่องใหม่เตรียมตังไว้ 4,000 5,000 อะไรก็ว่ากันไป เมื่อท่านไม่มีความรู้แล้วท่านก็เชื่อท่านก็ต้องผ่าเครื่องแต่จริงๆปัญหามันเกิดจากก้านสูบหรือเพลาข้อเหวี่ยงหรือเปล่า คำตอบคือไม่ใช่มันเกิดจากชิ้นส่วนที่อยู่ที่ชุดผู้เล่หน้ามันเสียหายนะแล้ววันนี้อย่างที่ครูบอกวันนี้มันเป็นวันอาทิตย์ร้านอะไรส่วนใหญ่เขาปิด นะแล้วมันไม่ได้มีปัญหาจากการที่ว่ามาทำที่โรงเรียนแล้วมันดังคือมันดังอยู่แล้วเจ้าของเขาก็บอก นะน้องชายแฟนใช่ไหมเอาไปใช้ เวลาลูกศิษย์ครูก็ถามเขาก็บอกว่าเช็คแล้วเช็คแล้ว ขอพูดไม่สุภาพนะเช็คหาอะไรแม่งขับจนเม็ดแตกกันขนาดเนี้ย เช็คหาอะไรเนี่ยครับจนเนี่ยแมงแม่งกินสายพานจนฟันหลอหมดแล้วเนี่ย มีอะไรคือพูดความจริงไปเลยบอกเขาไปว่าพี่ผมไม่ได้เช็ค พี่เอาไปเช็คให้ผมหน่อยออกตังค์ให้ผมด้วยก็ว่ากันไปเมื่อไม่พูดความจริงเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย นะ ก็ฝากไว้นะครับรถออโต้รถสายพานเนี่ยนะครับ จุดบกพร่องจุดจุกจิกมันเยอะถ้าท่านไม่ดูแลรักษานะครับเวลามันเสียหายก็ซ่อมเยอะจ่ายเยอะ นะก็เอาไว้เป็น กรณีศึกษานะครับเป็น case study ไปนะครับก็ขอขอบคุณท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ เดี๋ยวก็เป็นหน้าที่ของพี่ปุ้ยที่จะต้องไปสั่งอะไรที่ศูนย์ที่ลูกศิษย์อยู่นะครับ อาทิตย์หน้าก็มาประกอบกันใหม่วันนี้ก็คงต้องขับสภาพดังๆอย่างนี้ไปก่อน นะแต่ในความโชคร้าย ก็มีความโชคดีอยู่หน่อยนึงว่า อีกคันหนึ่งเขาซื้อไอ้ตัวนี้มาเปลี่ยนตัวเสียบ ก็เลยไปขออันเนี้ยเก่าๆที่เขาทิ้งลงถังขยะไปแล้วเนี่ยเอามาเสียบแทนก่อนชั่วคราว นะเราถือสุภาษิตที่ว่าซ่อมชั่วคราวแต่อย่าใช้ชั่วโคตรนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะครับสวัสดีครับ